ท่านผู้ฟังคะทางสำนักงานขนส่งจังหวัดระยองนะคะก็ฝากผู้ที่ใช้รถนะคะให้ระมัดระวังด้วยนะคะเวลาเห็นเด็กๆเดินข้ามทางม้าลาย ควรหยุดรถให้เด็กเดินข้ามถนนอย่างปลอดภัยนะคะสังเกตให้ดี เพราะส่วนสูงของเด็กอาจอยู่ต่ำกว่าสายตาของผู้ขับขี่ หลักการง่ายๆมองชะลอสังเกตหยุดรถ มองป้ายจราจรและเครื่องหมายเตือนทางข้าม ชะลอรถก่อนถึงทางข้ามไม่เร่งความเร็วไม่แซง สังเกตคนเดินเท้าว่ามีใครกำลังจะข้ามหรือไม่หยุดรถเมื่อมีคนข้ามถนนให้ทัน3 เมตรจากทางข้ามค่ะ ลดความเร็วลงทุกครั้งเมื่อขับเข้าเขตโรงเรียนเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนเข้าเรียนและหลังโรงเรียนเลิก สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและ คุณครูควรใส่ใจสอนเด็กๆให้เรียนรู้การข้ามถนนอย่างปลอดภัย โดยมีหลักการง่ายๆดังนี้ หยุดรอก่อนข้าม ยืนให้รถเห็นคนคนเห็นรถ รอสัญญาณคนข้ามเมื่อขึ้นรูปคนไฟเขียวให้เดินข้ามได้ มองขวาซ้ายมองอีกครั้งให้แน่ใจ ยกมือขึ้นส่งสัญญาณค้างไว้ขณะเดินข้าม ฟังเสียงให้แน่ใจว่าไม่มีรถขับเข้ามาใกล้ เดินข้ามอย่างรวดเร็วแต่ไม่ควรวิ่ง อาจสะดุดล้มได้นะคะควรให้เด็กๆจับมือผู้ใหญ่เดินข้ามเสมอ เพื่อความปลอดภัยนะคะค่ะ